นี่มาแล้ว คู่นี้นะ ถ้าเปรียบเป็นมวยนี่มวยคู่เด็ด ไอ้ฝั่งขวามือนี่ไอ้เจ้าดำผมเดี๋ยวตัวเล็กก็จริงใจมันสู้ไอ้นี่มันดุ เดี๋ยวผมเก็บไว้ทำพ่อพันธุ์ตัวนี้ ดูทรงแล้วใช้ได้ ไอ้ตัวซ้ายมือนี่ตัวใหญ่กว่านะ แต่ดูเจ้าดำมันจ้องโหกินเนื้อได้มันกินแล้วน่ะ แต่ดูสักพักนึงเนี่ยมันพุ่งใส่กระจกอ่ะ แทบร้อง มันตักขึ้นมาท่าไหนเจ้าดำนี่ฟุกตักขึ้นมา หมักไว้ นี่พวกนี้ขึ้นมาพร้อมกันหมด จริงนะแล้วผมทำประกาศสีเงินได้นะผม ทำแล้วผมชอบออกสีเทาๆเงินๆหาซื้อตามท้องตลาดยากออก ท้องตลาดนี่มาออก กระดงหลังข้างบนนี่เป็นสีเทาก็จริงแต่ว่าหางเอยอะไร ออกสีแดงสีเขียว เทาล้วนนี่ไม่ค่อยมีออกมาไม่รู้หายไปไหนหมด เอาไปขายตัวร้อยหมด น่ามากัดกล้องไอ้นี่ดุจริงๆ ปลาผมพวกนี้ทุกตัวนะ เอาที่ล่อล่อนี่สู้หมด เอาไม้ล่อมาล่อสู้หมด พวงจงพวงกุญแจรถอะไรสู้หมดเลย เนี่ยลองคู่นี้กัดกันผมยังไม่รู้เลยว่า ใครได้เปรียบ แต่ฝั่งซ้ายตัวใหญ่กว่าแน่นอน แต่ไอ้ดำมันดุจริงไอ้นี่ไม่ยอมมันไม่ยอม โอ้ยเบอร์ตัวเล็กกว่าเขาเยอะเนี่ยโอ้เขาหนากว่าดูมันเลยมันดิ ยอมที่ไหนอะดูดิดูดิ โอ้โห เนี่ยดึงออกให้ ฟ้าบ นะฟ้าบ นี่ตัวไอ้ธงเนี่ย ใช่ไหมนี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวไอ้ธงเนี่ยนี่ สู้เหมือนกัน แต่ว่ากูไม่กากหรอกสัตว์ เดี๋ยวรอให้มันวิ่งซ้ายวิ่งขวาดู นั่นไงนั่นไง ยอมที่ไหนอะ นี่สองคนนี้เป็นยังไงเนี่ย โอเคแค่นี้ก่อน